สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ผู้ติดตามทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ผู้ติดตามช่อง YouTube นนท์นนทวัฒน์ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจนนท์นนทวัฒน์แฟนเพจนะครับ วันนี้เฮาเต้ยล่าแล้วพี่น้องประมาณหกโมงนะครับอ่าเฮาก็บำเพ็ญกุศลนะครับ เต้ยล่าลงแล้วเฮาก็ทำความสะอาดลานนะครับลานเต้ยล่ามื้อนี้
โกง
มื้อนี้เฮาพี่เมฆเราทำอะไร
วันนี้เรา เอ่อเขาเรียกบำเพ็ญประโยชน์
บำเพ็ญประโยชน์
แม่นพี่น้องบำเพ็ญประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเรียกอะไร มันสกปรกอยู่หน้าเวทีวันนี้เราได้มาทำ
แม่น คือเรามาหาเงินอยู่วัดก็เราก็ต้อง
ตาย แม่น
อ่า
มึงใช้ยาสีฟันคดอะไรคะ
สร้าง
เอ่อโอ๊ย
ว้าย
บ่เป็นอันหยังเลยบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวอิหยังเลย
บ่เป็นเรื่องบ่เป็นราวเอาเว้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 า
มื้อนี้ อั่น เรามาทำความสะอาดช่วยกันครับบ่ว่าแต่สิเป็นแดนเซอร์แล้วก็ศิลปินเนาะพี่น้องเนาะเรามาทำความสะอาดเพราะว่าหน้าเวทีวันนี้มันสกปรกนิดหนึ่งจั่งซี้แหมบัดทีนี้ครับก็เลยแบบว่าขอความอนุเคราะห์ให้ทำความสะอาดช่วยกัน
ครับ คร
จั่งซี้แหมัก็เลยแบบมาทำ
บ แม่นครับ ถือว่า ถือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ
แม่นพี่น้องเราก็มาหาเงินเนาะหมายถึงว่า
พี่น้อง แม่น แม่นเรามาหาเงินอยู่
เพิ่นจ้างเรามาจั่งซี้แหมอะไรพอทำได้เราก็ทำให้เพิ่น
อยู่วัดเพิ่นแม่นครับ แม่นครับ ครับผม
จักอิหยังเด้อ
จักอิหยังก็สิมาซูมหน้าหมู่เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อสิไปเบิ่งเด้อผู้ใดเอาลงใส่
เบิ่งเจ้าของแหน่
สิไปแจ้งความพรบคอม อันขนตาสิถอดยาม
ยื้ออยู่บ่
บ่
อุ๊ยอีหลีบ่
ยื้อไป
วันนี้เราก็ทำความดีนะครับ
เออ
เป็นการบังคับให้เป็นจิตอาสา เอามาแม่บอก
บ่แม่น
เป็นการเป็นจิตอาสาให้มาช่วยทำความสะอาด
เออ
เพราะว่าเราต้องตอบแทนคุณกับผู้ที่มาชมเราซื้อบัตรเข้ามาชมเรา เราต้องมาคอยเก็บขยะให้เขาอ๋อถือบ่
อีหมอดบ่ยื้อว่ะ
บ่แม่น
นี่ เราต้องมาเรามามาเอ้าก่อนจะไหนนี่
อะไร เอาอีมอดคือบ่หยือว่ะ
อีหลีบอก
อือ บ่ยื้อแฮงอยู่บ่
อันนี้นะครับพระเอกเมฆนะครับพระเอกมอส
นี่เยอะมากไหม เยอะมากไหม
ทายเอาแน่นี่แหม
หน้ามัน เราเป็นคนหน้ามัน
ยกไหมยกไหมเดี๋ยว
แม่นหน้ามันมัน
ทายเอาแน่ยกไหมยกไหมไปไปไปยกมาไหม
อันนี้นางเอกเอมมี่นะครับ พี่น้องเลาแต่งหน้างามงามเลยพี่น้องคุมื้อเลาสิบล็อกตาสีเขียว
เยอะบ่
แล้วก็ปากนี่สิมีกากเพชร
ชมพู่เอยสีอิหยังเอย
สิเบิ่งคิ้วเลาพี่น้อง เป็น
มันไกลโพด นี่ต้องเบิ่งจั่งซี้ญาติพี่น้องก็บ่เห็น
ฮะ แม่น
เนี่ย
บ่หยือตัว
บ่บ่หยือบ่หยือเลย
แม่นบ่
นิดเดียวก็บ่หยือ
แม่น
มื้อแลงก็สิเอาหน้านี้เลยก็สิบ่ลุก
นั่นล่ะได้เลย
เจ้า
แม่นบ่
ได้เป๊ะ
กรีดตานี่เป๊ะ
อีหลียอมรับเลยนี่เห็น
เบิ่งหม้องนี่ เอ้า เบิ่งหม้องนี่
ป๊าดเบิ่งเปียก
เบิ่งไรผม เบิ่งไรผม
อุ๊ยเป็นวาสนา
อันนี้ มันทำผมนำ
อ๋อ
โอ้ ไล่ผมเนี่ยพี่น้อง
ผมห่างเขากับอะไรเนื้อวาดเอา
เมีย
แล้วเน้นงานมองไก่
อันนี้ไล่ผมเนี่ยพี่น้องโอ้
แมน
ละเอียดเนาะเจ้าข่อยยกให้เจ้าเป็นนั่น เวลาเจ้าแต่งหน้ามาข่อยข่อยข่อยทาแต่เจ้าเด้ข่อยทาเบิ่งเจ้าว่ามื้อนี้เจ้าสิเซอร์ไพรส์อิหยังข่อย
โอ้ย
อันนี้นะครับ อันนี้ทีมงานพระเอกแดนเซอร์ อันนี้พระเอกโมป๊าด
พี่นนท์น่ะ
หัวหน้าทีมงานลูกกบเสียงหวาน
พี่นนท์ก็เป็นเหรอทำไมมีแต่คนเป็นบลูทูธเบอร์อะ
ยูทูบเบอร์
ใครนี่
อันนี้ช่องพาเพลินนะครับ ทุกคน
พาเพลินกับช่องนนท์นนทวัฒน์นะครับ
ครับ อันนี้ช่องอะไรเนี่ย
ช่อง
ก็ระวัง
ช่องคลอด ช่องระวังคนสวยที่สุด
พี่น้อง อันนี้นางเอกกันดาป๊าดนางยังเป๊ะนะ อุ้ยไม่หยือเลยนะเนี่ย ไม่หยือ หลบรถในเปียกหน่อย
นำไปเลย Sorry I'm so sorry
อันนี้เกเจียมนะครับ เกเจียม วันนี้เกเจียมยังสวยเป๊ะ ไม่หยือเลยดู อันนี้นางเอกแป้งนะครับ ยังเป๊ะสวยเหมือนเดิม
อย่าใกล้เลย
เหลือ เหลือเจนั่น เหลือเจนั่นพี่น้อง มาพี่มาพี่นะครับ มา
เฮ้ยเจไปทำไม
อุ้ยพระเอกเต้ยทำไมไม่หยือเลย
เนี่ย
ทำไมยังเป๊ะเหมือนเดิมพระเอกเต้ย
หน้าผากย่นอยู่เพราะว่าไอ้นี่ ไอ้ใส่ไอ้นั่นน่ะตะข่ายรัดหัวน่ะ
คนรอเตยล่ามากกันยังรอเนาะ
เนาะแมน
ไม่มี
โอ้ยยังเดี๋ยวอยากทายขึ้นมือเขาอยู่
อันนี้หัวหน้าอันลูกกบเสียงไหลนะครับ
อยากทายคือหมูเขาอยู่ในจะทายอะไรว่าแม่มันเต็ม
อันนี้
ดูพระเอกบอมยือไหม
วันนี้พระเอกบอมนอยนะครับ เพราะว่าอะไร
ยือไหมซูม
ปวดท้อง
พูดหน่อย
มีคนไปเหยียบเต้นพี่น้องหอยนอนอยู่แบบนี้มีคนไปเหยียบเต้นกับถือหัว
นอนเพิ่มแสงให้น้องหน่อย
น้อยมาก
ยือไหม ซูมสิ
พี่พี่มากวนพี่ อันนี้มันเดิมมันสวยเหมือนเดิมแหละ อันนี้ทีมงานพระเอกนางเอกเข้าครับพี่น้องโอ้ย
เกลือแร่
ทำไมเอาอันใหญ่
ถือว่าเป็นการทำบุญนะครับเฮ็ดบุญน้ำกันพี่น้องเอ้ยไปลง YouTube ครับ ช่อง YouTube
นึกว่าอันลงอัน TikTok คือสิลงยาว
ไม่ไม่ไม่ลง YouTube ลงเพจนะครับ อันนี้นางเอกจ้า
ได้ได้หนี
ใครหิวข้าว ใครหิวข้าวมากินไส้กรอก ใครหิวข้าวมากินไส้กรอกเนี่ย
ตำบักหุ่งกะเหลือนี่
พระเอกนนท์พระเอกนนท์มากินไส้กรอก
นี่ใส่
เอาเอาเอาอันไม่กวาดอันนั้น เอาเธอเอานั้นมาเปลี่ยนฉัน
อันนี้มันอ่อนนะยาย
อันนี้ยิ่งอ่อนครับ
ปาดทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย เก็บขยะ มันเหลือเป็นบอลนั่นตื้อมือน่ะมันเหลือเป็นบอลนั่นเอ้ยนางเอกบิกกี้นะ ไม่เป็นไรเลิกงานแล้วหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าเมื่อเก็บขยะพี่น้องมาด
เอาผู้เฒ่าตาเหลืองมาอยู่
เย่พี่น้อง วัดกสีสะอาดแล้วนะครับ
ไหนมันไม่ มันไม่ได้
บอกแล้วว่ามันบ่ได้ไปเอาน้ำมันดาพุ่น ก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้ ได้ปะอันนี้เรากวดนะครับ
เราได้สมบัติ
โอ้พระเอกปักได้อะไรเนี่ย
ได้สมบัติ ผลพลอยได้จากการทำดีนะครับ
เอ อ
จังหวะจังหวะน้ำมือหนีก็ไป
กล้าใส่บ่ล่ะ
พอรอด
อ่าตรงนี้
คนกับผู้หาย
พี่น้องสิพามาเบิงอ่า สวัสดีครับ เป็นไผมาทางไหนเนาะคือเป็นหน้าแปลกๆ คือเป็นหน้าบ่ซินเนาะ
อ๋อ มาใหม่ครับ
มาใหม่
ครับ
ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามแหน่
ชื่อ อ่า รันเวย์ เอิ้นซื่อๆว่าเวก็ได้
เอาเอาชื่อในวงการ
ชื่อเวก็ได้ครับ
เว เอาคือชื่อสั้นแท้ก็สิบ่มีอั่นพระเอกเสียงโอเคเป็นจั่งซี้บ่
พระเอกเสียง เสียงมหาเสน่ห์
เออ อันนี้มาในตำแหน่งอิหยังครับ
แต่กี้เพิ่นว่าสิมาให้เป็นพระเอกน้อย บัดใดแท้มาให้เป็นตลกว่าซั้นพี่น้อง
ถูกหลอกลวงมาแล้ว
ข้อยนายหลาย
เออ มาอยู่นี่ให้เฮ็ดคุแนวครับ เออ
ก็ดีอยู่
สากกะเบือยันเรือรบ
ก็ดีอยู่เพราะว่ามีแต่แบบคนแบบอายุแบบ
แม
รุ่นรุ่นเดียวกั่นมันก็ม่วน
น เป็น อ่า วงหมอลำวัยรุ่นครับ
ครับ
ส่วนมากก็เฉลี่ยแล้วประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ แม่น เอาขอบคุณนะครับ ฝากติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะครับใหม่ๆ
อายุอายุเท่าไหร่
24 ปีครับ
ยี่สิบสี่ปีนะครับ
ออกออกอยู่เลยครับ
เอ อ แต่ว่าหน้านี่ไกลเลย
หน้าไก่แห้งครับหน้าไก่แห้ง
เออเว้า เว้าหยอกเด้อ เอาฝากติดตามนะครับ น้องวีนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทางช่องทางไหน
ทาง Facebook ทาง TikTok ครับ
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊กช่องอะไร ชื่ออะไร
Facebook วีรศักดิ์มาศชัยเกณฑ์ครับ
เอ อ
TikTok ก็เวไหมไทยครับ
เออ ครับพี่น้องฝากติดตามน้องแหน่เด้อครับ อ่า ผู้มาเสริมทัพนะครับ ทีมทีมตลกเราแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างพี่น้อง เบิ่งความสามารถว่าหัวหน้ามีความสามารถส่ำใดหัวหน้าก็อ่า ให้โอกาสทุกด้านนะครับบ่ว่าสิเป็นการร้องเพลงตลก พิธีกรนู่นนั่นนี่ทุกอย่างนะครับหัวหน้าทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เรามามอบโอกาสให้ทุกๆคนเด้อพี่น้องฝากติดตามน้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเวนะครับ เอาพี่น้อง ขอบุญขอบคุณนะครับ ผู้ที่รับชมนะครับ ช่องนนท์นนทวัฒน์ซานเล้าบันเทิงศิลป์บ่หลายอย่าห่างนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับฝากติดตามนะครับ ช่องยูทูบนนท์นนทวัฒน์ซานเล้าบันเทิงศิลป์
น้องไส้หลาไปใส่มา
ฟังทางแฟนเพจจะเป็นนนท์นนทวัฒน์แฟนเพจนะครับ
น้องไส้หลาไปใส่มา
จักไปใช้
เดี๋ยวนอนอยู่ข้างบนหรอบ่
เอาพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ